กลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับ ผมไอซ์จาก YouTube Kamonway นะครับผมตอนนี้เราก็อยู่กันในเซิร์ฟเวอร์ Asgard นะครับผมตอนนี้แอดผมนี่เลเวล เก้าสิบแปด แล้วนะครับผมอ่า เก้าสิบแปด กับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมถือว่าใกล้มากนะครับ ใกล้จะ เก้าสิบเก้า กันแล้วนะครับผมอ่าตอนนี้ผมก็อยู่ที่ Magmaring นะครับผมตรงแถวๆเมืองราเชลนะฮะอ่านี่ครับตอนนี้ก็อยู่ที่แมกมานี่ก็ชิลดีนะครับ ก็ตีๆไปเรื่อยๆนะครับผมตัวละ ศูนย์จุดสาม นะครับผมสำหรับตอนเนี้ยเวล เก้าสิบแปด เนี่ยเนี่ยผมก็ตีของผมมาเรื่อยๆอย่างเงี้ยตั้งแต่ เก้าสิบสอง นะครับ ก็อยู่กับมันมาเรื่อยๆครับก็ตอนนี้ก็ตีชิวๆไปครับตัวละ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตีเรื่อยๆนะครับ มันก็ตีผมไม่โดนหรอกผมก็ตีของมันไปนั่นแหละครับนี่ครับ ตีไม่กี่วิก็ตายครับ ตอนนี้ก็ตีชิวๆไปนะฮะนี่ครับ ก็อย่างที่บอกครับว่าแอสการ์ดเวลมันขึ้นง่ายนะครับผมดูครับ นี่ครับ ตีแป๊บเดียวนี่ขึ้นมา สองเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ถ้าไปอยู่เซิร์ฟยิกอ่ารีโว Classic นี่แบบโอ้ย สองเปอร์เซ็นต์ นี่ สองสาม ชั่วโมงอะอ่าตอนนี้ผมมีไอเทมในดวงใจนะครับผมนี่ครับพุดดิ้งนะครับผมชอบมากเลยนะครับ คือมันกินปุ๊บแล้วจะวิ่งไวนะครับผมเนี่ยครับ มันจะอยู่ได้ห้านาทีนะฮะดูครับพอกินแล้วปุ๊บโอ้โหวิ่งนี่เป็นจรวดเลยนะครับ เป็นไอเทมในดวงใจมากนะครับ ตอนนี้ทำให้วิ่งหามอนได้ง่ายมากนะครับผมนี่ครับ เดินเหมือนแบบติดมองติดรีโลครับอ่าครับ ก็จะมีตัวน่ารำคาญสองตัวครับ ก็คือตัวนี้กับอีกตัวหนึ่งชื่อโดซิล่านะครับผม มันก็น่ารำคาญทั้งคู่นะครับผมยูเล็กนี่ drop กันเป็นว่าเล่นเลยนะครับ เพราะเหมือนเซิร์ฟนี้มันจะคูณสองให้ตลอดเวลานะครับผมทั้ง อี เอ็กซ์ พี แล้วก็ของ drop นะฮะอ่าอ่าที่เห็นผมคลิปบ่อยๆนี่คือมันไม่ได้อัพ luck นะครับผมตัวนี้มันนี่ครับ ตัวนี้มาใส่ Strength AGI Dex นะครับ แต่ที่ได้คีมายี่สิบห้านี่คือของล้วนๆนะครับ ของนี่ก็มีอันนี้นะครับผมเป็นมือแมวนะครับผมไปทำ quest มานะครับ ก็ไม่มีตังค์ซื้อคลิปก็ไปทำ quest เอามือแมวมาฟรีนะครับผมทำอยู่ประมาณชั่วโมงกว่าๆนะครับ ได้มาสองอันเลยนะฮะนี่ครับคุณสมบัติดีมากนะครับวิทหนึ่ง AGI หนึ่ง Dex หนึ่ง Luck หนึ่งนะครับผมมีรูด้วยอีกต่างหากนะครับผมผมก็ใส่การ์ดโคโบซานะครับเผื่อจะเอาไว้เล่นแอดคีนะครับผมตัวเนี้ยผมจะเอาไว้เล่นมีดคีนะ แต่เพิ่งจะเก้าเก้าเนี่ยกำลังจะเก้าเก้าแล้วเนี่ย ไม่ค่อยได้เข้ามาเล่นครับ เข้ามาแบบนิดๆหน่อยๆเข้ามาแบบวันละนิดวันละสิบเปอร์ยี่สิบเปอร์ครับไม่ค่อยรีบนะครับ เล่นชิวๆเรื่อยๆนะครับเซิร์ฟนี้นะฮะอ่าไอ้นี่โคโบนี่ข้างละสี่ใช่ไหมครับผมอ่าโอเค ข้างละสี่แล้วนี่ครับ Ice Pick ครับผม ผมมีออฟอยู่นะครับ Sharp Level ห้านะครับ คีบวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่ครับ เป็นซื้อมาตอนแรกๆเลยนะครับ ตอนที่เซิร์ฟเปิดมาสักอาทิตย์สองอาทิตย์นะครับ ก็ซื้อเก็บไว้นะครับผม ก็เห็นมันดีนะครับ ถูกดีครับ นี่ครับ คีบวก สิบห้า นะครับผม นี่ครับ แค่ใส่ สาม ชิ้นนี่ก็คีบวกเข้าไปแล้ว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม สูงมากนะครับ นี่แค่นี้ก็ชิวๆแล้วนะครับผม อ่า กาต้าคีผมก็มีนะ อ่า นี่ครับ มีคนให้มานะครับผม เป็นกาต้า ซี เอส เอส นะครับผม บวกเจ็ดแล้วด้วยนะครับผม แต่ผลก็คือเบาหวิวนะ <laughs> คีสามร้อยเท่านั้นเองครับ ถึงจะคีถี่ก็เถอะ ก็เลย เนี่ยแหละครับ ใส่ Ice Pick ใส่ Ice Pick กับมีด อ่า สามมัมมี่นะครับผมจะได้ตีโดนๆนะ ก็คือตอนแรกๆปัญหาของตัวนี้ก็คือตีไม่โดนครับ ตีมอนไม่ค่อยโดนเลยนะฮะ ขนาดเด็กห้าสิบแล้วคิดว่าแบบโดนแน่ๆ แต่มันก็ไม่ค่อยโดนนะฮะ ก็เลยได้ไอ้มีดสามมัมมี่นี้มาก็ค่อนข้างจะสบายหน่อยนะครับ ก็ตีมอนโดนครับ เวลก็ค่อนข้างจะขึ้นไวดีนะครับ อ่า นี่ครับ คุยไปคุยมาตอนนี้ เก้าสิบหก แล้วนะครับผม นี่นะครับว่าเซิร์ฟ Renewal เต็มรูปแบบเนี่ยมันเก็บเวลไวมากนะครับ แป๊บเดียว เก้าสิบเก้า คลาสแรกนี่ยิ่ง ยิ่งคลาสแรกยิ่งชิวๆครับ ให้ผมนับเวลาเล่นจริงๆนี่ประมาณสักไม่น่าจะเกิน สิบ ชั่วโมงอ่ะ ผมว่าเต็มที่แล้ว ผมเข้าๆออกๆอ่ะ แต่ช่วงแรกเนี่ยประมาณสัก สามสี่ ชั่วโมงอ่ะ ผมเวล เจ็ดสิบ แล้ว อ่า ส่วนหลังจากนั้นเนี่ยก็เนี่ยครับ อีกประมาณสัก สี่ห้า ชั่วโมงครับผม ผมก็ตีของผมมาเรื่อยๆนะครับ เข้าๆออกๆ เข้าๆออกๆนะครับ ไปเล่นทอบ้าง เล่นอะไรซะเยอะนะครับผม ก็เนี่ยแหละครับ เข้ามาอาทิตย์หนึ่งครั้ง สอง ครั้งเองนะ มันก็เวลไม่ค่อยลำบากมากนะครับ นี่มี Ice Pick ก็สบายหน่อยนะครับผม มันก็ตีมอนค่อนข้างจะแรงขึ้นพอสมควรเลย แรงขึ้นเยอะเลยแหละ ถ้าเทียบกับพวกมีดธรรมดาอะไรอย่างเงี้ย Ice Pick ก็ขายกันถูกๆครับ หลักแค่ สิบ เอ็ม เท่านั้นเองนะครับ เงินก็ไม่ได้หายากอะไรนะครับ เงินก็หาเอาจากพวกเอาตาออกไปขายอะไรอย่างเงี้ย ตาออกขายกันอันละ ห้าพัน นะครับผม ผมก็ไปหาเป็นค่ายาค่าของได้นะครับ หาไม่ค่อยยากมาก เก็บนิดๆหน่อยๆก็ได้แล้วนะครับผม ของหลัก สิบ เอ็ม เนี่ย นี่ก็จะมีพวกของแบบแพงๆหน่อยอย่างพวก เอ่อ ของทำรูน ของสำหรับทำรูนไนท์อะไรอย่างเงี้ย ก็จะขายกันหลายหมื่นอยู่นะครับผม นานๆก็จะมีคนมารับแพงๆทีหนึ่ง ผมก็แบบ อ่า รีบไปเก็บมาให้เขาแล้วขายนะครับผม ก็ถือว่าเป็นวิธีหาเงินที่ไม่ค่อยลำบากอะไรนะครับผม อ่า ผมก็ซดไวท์สลิมนะครับผม มันมีกล่องไวท์สลิมอยู่นะ นี่ครับ ไวท์สลิมเวอร์ชันบล็อกนะครับผม เห็นขายกันถูกมากนะครับ อันละ หนึ่งร้อยห้าสิบเค สองร้อยเค เท่านี้ อ่า แล้วผมก็แบบเก็บตาออฟไม่กี่อันก็ได้แล้วครับ สองร้อยเค นะครับ เก้าสิบเก้า นะครับผม เปิดซิ เปิดออร่า นี่ครับ นี่แหละครับ เก้าสิบเก้า นะครับ ตัวแรกในแอสการ์ดนะครับผม นี่ครับ คุยแป๊บเดียวนะครับ คุยเพลินๆนะครับ เรื่องเก้าสิบเก้า แล้วนะฮะ มีแสงกับเขาสักทีนะครับผม อ่า หลังจากที่รอมาหลายชั่วโมงนะครับ ไม่ได้นานอะไรเลยนะครับ แค่หลักหลายชั่วโมงเท่านั้นเองนะครับ นี่ผมก็อยากเปลี่ยน อ่า Hi-Class เลยนะ แต่มันต้องแบบมีสอง ไอ ดี ไปเดียวเงินไง แล้วผมมี ไอ ดี เดียว เนี่ยเล่นแค่ ไอ ดี เดียวเลยแหละ ผมจะหาใครมาเดียวเงินให้ได้ก็ไม่รู้ อ่า นะครับ ไปเดินให้ชื่นใจหน่อยนะครับผม เดี๋ยว นี่ เก้าสิบเก้า แล้วใช่ไหมครับผม จะเอาตัวไปทิ้งไว้ที่จูโน่นะครับ จะไปเปลี่ยน Hi-Class นะครับ แต่หา หาคนมาเดียวตังก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยไปติดต่อชาวบ้านเขามาเดียวตังให้นะครับผม นี่ครับ ตอนนี้คือ อันนี้คือเมืองราเชลนะ ที่ผมเดินเดินอยู่เนี่ย มันเป็นเมืองใหม่ๆที่เข้ามา อี พี อะไรก็ไม่รู้ ผมก็มาไม่ทันนะครับผม ผมรู้แค่มันอยู่ตรงเนี้ย อ่า เดี๋ยวเราขึ้นเรือบินกันนะครับผม ใครที่ยังไม่มีประสบการณ์ขึ้นเครื่องบินนะครับผม เราสามารถขึ้นได้ที่เมืองนักดาบนะครับ เมืองนักดาบจะมีท่าเรือ ท่าเรือบินนะครับผม เป็นเรือเหาะ เรือเหาะนะครับผม อยู่ตรงล่างทางขวานะครับผม เสียค่าเดินทางครั้งละ พันสองร้อย เท่านั้นเองนะครับผม แล้วมันจะไปอยู่ประมาณ สี่ห้า ที่นะครับผม แล้วก็ต้องมันมีแบบสองสาย นี่ครับ เห็นไหมครับ เสียค่าเดินทาง พันสองร้อย นะครับผม เข้าไปเลย ตรงนี้เป็นสถานีของราเชล อู้ วิ่ง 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 ทำไมมันเยอะจัง กิมได้ไหมเนี่ย แม่ง สู้ไม่ได้ วิ่งไม่ได้ โอ้โห ชีวิต ตายครับ แบบนี้ตายแน่นอนนะครับผม เออ เรียบร้อยนะฮะ หมดไวไปหนึ่งกล่องนะ ทำไมดวงดีแบบนี้นะครับ เมื่อกี้มันเป็นอีเวนต์สุ่มนะครับผม สุ่มว่า อ่า ช่วงระยะเวลาหนึ่งนะครับ เรือเหาะจะโดน monster ยึดนะครับ เราต้องไปปราบ monster นะครับผม ถ้าไม่ปราบก็รอนะครับผม อ่า เราก็ไปใหม่นะ <laughs> เสียเวลาเสียเลสผม เสียไว้นะครับผม ไม่ต้องซดไว้แล้ว เอาซดส้มแทนแล้วกัน งบน้อย อ่า ไปครับ เราต้องเดินทางไปให้ได้นะครับผม เราไม่ยอมแพ้นะฮะ คือเข้าไปปุ๊บแล้วมันวิ่งเข้าใต้ท้องเรือเลยก็ได้นะครับผม ไม่ต้องไปสู้นะฮะ อ่า วิ่งไปวิ่งไปนะครับผม นี่มันมีลูกอมเดินเร็วด้วยนะ ลูกอมเดินเร็วอันนี้มีคนให้มานะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเดิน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  นี่แสงเก้าเก้านี่มัน จ้าซะเหลือเกิน ปึ๊บปึ๊บแหม รอนะครับผม เราก็เข้ามาเดินเล่นในเรือตัวเรือนะครับผม นี่ เราก็ วางเรเดียปลายโอ้ นี่ครับ มันก็จะคอยรายงานสถานการณ์นะครับ วันนี้ครับ การคุกคามนี่ของมอนสเตอร์หายไปแล้วนะครับ เรากำลังจะไปเมืองอีลูดกันแล้วนะครับผม อีลูดไม่ไปครับ เราจะไปจูโน่ครับ จูโน่เราจะเปลี่ยน Hi-Class กันที่นู่นนะครับผม แต่ผมหาคนเดียวเงินไม่ได้นะครับผม ไม่รู้มีใคร on อยู่หรือเปล่า นี่มันดึกแล้วด้วยนะครับผม อันนี้ครับ คือเมืองมันจะวนไปเรื่อยๆนะครับผม ตรงนี้มันเป็น warp นะครับ จุด warp นะครับผม นี่ครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้เราก็จะขึ้นไปจูโน่แล้วนะครับ เราก็แค่ยืนรอตรงนี้นะครับ ยืนรอไปเรื่อยๆครับ ตรงไหนก็ได้ครับ เดี๋ยวมันจะ ถ้าเราอยู่ในเรือเหาะมันจะแจ้งเองว่าตอนนี้ถึงไหนแล้ว ถ้าถึงจูโน่เนี่ย warp ก็จะเปิดนะครับ เราก็สามารถลงไปได้นะครับผม ถือว่าเป็นการเดินทางที่ค่อนข้างจะสะดวกเหมือนกันนะครับ ถ้าไปแบบเมืองไกลๆอย่างเงี้ย อยากจากอีลูดไปจูโน่เนี่ย คือถ้าไม่มีไอ้เรือเหาะนี้ก็ต้อง warp ไปกิฟใช่ไหมครับ ไปกิฟเสร็จต้องไปอเดบารันนะครับ อเดบารันเสร็จค่อยไปจูโน่นะครับ ซึ่งมันหลายต่อมากนะฮะ เปลืองตังค์นะครับ แต่นี่ขึ้นเรือเหาะแค่พันสองนะครับผม เหมือนขึ้น บี ที เอส นะครับผม แต่มันมีสองสายนะ มันไปขึ้น ไป รวมกันตรงจูโน่นะครับผม จะมีสายที่เป็น อ่า อีลูด ลาเชล แล้วก็จูโน่นะครับผม อันนี้คือเส้นหนึ่งนะ อีกเส้นหนึ่งก็คือ อ่า จูโน่ แล้วก็อะไรวะ อินบรอดนะครับผม แล้วก็ฮูเกล ฮูเกลที่เปลี่ยนฮันใหม่นั่นแหละ นั่นแหละ ผมจำได้แค่นั้นแหละ ก็คืออีกเส้นหนึ่งครับ ก็แล้วแต่ว่าเราจะไปทางไหนนะครับผม มาแรกๆก็หลงเหมือนกันนะครับ แต่ตอนนี้ก็ค่อนข้างจะชินแล้วนะครับผม อ่า เดี๋ยวรอมันก่อนครับผม อ้าว ถึงจูโน่แล้วนะครับผม อ่า นี่นะครับ มัวแต่พูดเพลินนะครับ เกือบลืมออกนะครับ นี่ ถึงจูโน่โดยสวัสดิภาพนะครับผม ไป save ก่อนนะครับ เดี๋ยวเข้า เข้าอีกตัวไปเดินในมอกันดูว่ามีของอะไรบ้างนะครับ ผมก็ไม่ได้เข้ามาดูนานมากครับ ไป อ่า เดี๋ยววันหลังค่อยหาคนมาเดลตังแล้วกัน อ่า ตรงนี้ก็ เดี๋ยวมา save ทิ้งไว้ก่อนแล้วค่อยเปลี่ยนตัว อ่า save เสร็จปุ๊บ ถ่ายรูปสักหนึ่งแชะ แชะ ไปครับ เปลี่ยนตัวไปดูในตลาดกันว่ามีของอะไรแปลกๆบ้างนะครับ ดูครับ อยู่ในมอนี่ไม่ได้ครับ ต้องปิดออร่านะครับ มันแสบตานะครับผม เดี๋ยวมันจ้าเกินไปไม่ดีนะฮะ เดี๋ยวผมดูก่อนว่ามีใครอยู่บ้าง โอ้ไม่มีใครอยู่สักคน คิวก็เงียบๆ นี่มันดึกแล้วด้วยนะครับ ตีสามแล้วนะครับ <laughs> ตอนอัดคลิปเนี่ย อ่า นี่ครับผม ของนี่ก็ตอนนี้ก็ค่อนข้างจะมีหลายอย่างที่น่าสนใจนะครับผม อย่างนี่ครับผมจำได้มีแถวนี้ครับ เป็นร้านขาย Ice Pick นะครับผม นี่ไหนวะ เดี๋ยวหายไปแล้ว หายไปแล้วนะครับผม เมื่อกี้อุตส่าห์เจอร้านขาย Ice Pick นะฮะ นี่ อันนี้เป็นมือแอดนะครับผม คุณสมบัติยาวมากนะ ไม่เคยได้ตั้งใจอ่านสักทีว่ามันเพิ่มอะไรนะฮะ อ่า แล้วก็มีแหวนไฟ แหวนไฟก็อยากใส่มาเล่นนะ ซื้อมาใส่ดูแต่ก็หลายสิบ เอ็ม อยู่ก็เลยเก็บไว้ก่อนนะครับ เอาตังค์ไปทำอย่างอื่นก่อนนะครับ ไว้มีตังค์เหลือๆค่อยมาเล่นใหม่นะฮะ มันเป็นพวกแหวนที่แบบใส่ ใส่แล้วออก skill นู่นนี่นั่นบ่อยๆนะครับผม มันก็น่าสนุกดีนะ อ่า นี่ครับ ดี วาย Cross นะครับ เป็นเหมือนคาถาเทพของเรา อ่า สายเทิร์นอัน เอ้ย สาย สายแมกนัส อ่า น่าจะมีเทพกว่านี้แหละ แต่ผมความรู้มีแค่นี้นะ นั่นแหละ เป็นคาถาที่ค่อนข้างจะโอเคนะครับ อ่า แล้วก็อะไรอีกว่า ดูซิ ดูซิ อ่า จึกจึกจึก นี่ครับ Ice Pick ครับ บอกแล้วว่าถูกครับ ดูขายกันแค่ สิบห้า เอ็ม เองนะครับผม ถ้าไปอยู่เซิร์ฟ Classic นี่ โอ้ย หลายหมื่นนะครับผม โซล่านี่ก็ ยี่สิบ เอ็ม นะฮะ อ่า ดูซิมีดาบอะไรโหดๆบ้าง กาตาศักดิ์สิทธิ์ เก้าร้อย เค นะครับ อยากให้ Classic มีอันนี้มากเลยนะครับผม เป็นกาตาที่ตีแรงมากนะครับ Attack หนึ่งร้อยสี่สิบ แถมเป็นธาตุศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะครับผม สุดยอดมากนะฮะ ดู เรามาส่องดูพวกเขาของที่เขาขายกันดีกว่านะครับผม รับซีโกเท่าไหร่ว่ามานะครับ โอ้ ใจโหดกันจริงๆ นี่เซลล์ในตัวนะครับผม หกสิบปีกดำ นี่ แล้วก็อะไรเนี่ย บูทเทมนะครับผม ผมก็อยากได้นะ อยากได้เป็น เทมลักนะครับผม แล้วก็ลัคกี้เดย์ เอ พี ดี นะครับ ด้วยความฝันอันสูงสุดของเรานะครับ แต่ตอนนี้เปลี่ยนแอดคอร์สให้ได้ก่อนนะ ไปเปลี่ยน Hi-Class ให้เสร็จก่อนนะครับ แล้วค่อยมาฝันต่อนะครับ นี่ โอ้โห นี่แหละครับ ไอ้ดาบ ไอ้ดาบโคตรเถื่อนนะครับผม Executioner นะครับผม ถ้าได้ ถ้าใน Classic ทำได้นี่ก็คือเถื่อนมากนะครับ เป็นดาบที่ตีกึ่งมนุษย์แรงมากนะครับผม ไม่สนใจ def ของ monster กึ่งมนุษย์นะครับผม โจมตีกึ่งมนุษย์แรงขึ้น สิบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ โดนโจมตีแรงขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ คือมันตีแบบทะลุ defense นะครับผม แล้วก็ตีแรงขึ้น ยี่สิบ เปอร์ เจาะรูได้นะครับผม Attack หนึ่งร้อยห้าสิบห้า นะครับ คือแม่งเยอะมากอะ ถ้าได้ไปเนี่ย โคตรโหด แต่นี่มันคือเป็นไอ้นั่นไง Renewal มันก็ยังไม่โหดมากอะไรเท่าไหร่ครับ มันมีของที่โหดกว่านะฮะ นี่ ไปดูของธรรมดากันบ้างนะครับผม ของนี่ก็ เอ่อ ไหนดีวะ ของชิวๆนะครับ ก็เป็นพวกคลิปเท คลิปเทไม่ค่อยได้ใช้กันหรอก ส่วนใหญ่ก็ ก็วิ่งกันนั่นแหละ ครับ อืม อันนี้แพงไปหน่อย ไปดูของบวกแปดบวกเก้านะครับ ก็ราคาก็เนี่ยครับ แล้วแต่อันนะครับ บางอันก็สามสิบห้า บางอันก็สี่สิบนะครับผม แล้วแต่ แต่ถ้าผมก็ไม่รู้หรอกว่าไหนมันดีไม่ดีนะครับ ผมก็ อ่า พยายามรู้แต่ของแอดนะครับ แอดผมก็ยังไม่ค่อยอะไรมากมายนะครับ ยังงงๆอยู่นะครับ ดูครับปีก ปีกขายกัน ห้าสิบ เอ็ม อะไรแบบนี้ถูกมากนะฮะ แต่ ห้าสิบ เอ็ม นี่คือแพงแล้วนะ มันมีถูกกว่านี้นะครับผมดูครับ คือจะเอาออฟอะไรมีหมดนะฮะ โอ้โห ปีกคิ สี่สิบ เอ็ม แม่เจ้าอยากได้ แต่ไม่มีตังค์ คือผมมีปีกอยู่อันหนึ่งนะ เดี๋ยวไปลองออฟบ้างนะครับ นี่ อ๋อ นี่ครับ Ice Pick ครับ บวกหก ดูออฟ ออฟแอทแทกบวกยี่สิบเอ็ดนะครับ แล้วก็ เอ จี บวกสองครับ อันนี้ล่ะ อันนี้คือ เอ พี บวกหนึ่งนะครับผม แล้วก็ โอ้โห ถ้ามันเป็น sharp นี่แบบสุดๆอะ เป็นแบบออฟบวกคีนะ ผมนี่โดนไปแล้ว อ่า นี่ครับ ถ้าเป็นของแบบทั่วๆไป ชิวๆไม่ตีบวก บวกศูนย์อะไรเงี้ย ก็ M สอง M ก็แล้วแต่ ไม่ค่อยแพงมากอะไรเท่าไหร่ครับ คนที่แบบเล่นใหม่ก็พอหาได้นะ ก็ขายของ ขายพวกใบไอตาออกอะไรพวกนี้นะครับผม อ่า เห็นไหมครับว่า คือของแบบไม่ต้องไฮโซมากครับ ก็ของทั่วๆไปอะไรเงี้ย ก็ไม่ได้แพงอะไรมาก ก็หลัก สิบ เอ็ม นะฮะ นี่ บวกคอสซะเยอะนะครับผม นี่ครับ Ice Pick เก้า เอ็ม นี่ไงที่ผมบอก เอากี่อันล่ะ อยากได้กี่อันก็ว่ามา เก้า เอ็ม นะครับผม เก็บแป๊บเดียวก็ได้แล้ว เก้า เอ็ม นะครับ คือมันถูกถูกนะ Ice Pick อ่า มีอะไรอีกว่า นี่ครับของที่ดูเหมือนเทพนะครับผม เดฟสามสิบแปดนะฮะ เยอะมาก นี่ผมก็อยากใส่นะ เออ ว่าจะหาแบบออฟดีๆใส่สักอันสองสักอันหนึ่งนะฮะ นี่ แต่ยังไม่มีรองเท้านะครับผม ก็เลยเอาไว้ก่อนนะครับ โครงการของเรามีเยอะนะครับผม แต่ตังค์ไม่อำนวยนะฮะ นี่ นี่ครับแหล่งหาเงินนะครับผม นี่แหล่งหาเงินนะครับผม Elder Blast นะครับผม แล้วก็ไลท์อะไรเนี่ย อ่านไม่ออกครับ กานูเล่ ไลท์กานูนนะครับผม อ่านอย่างนั้นละกัน นี่ครับ ตีนกบ ตีนกบก็อย่างที่เคยทำคลิปไปนะครับว่าเอาไปปั่นเลเวล quest อีเดนได้นะครับผม นี่ขากบนะครับ ขายกัน สองหมื่น รับกัน เจ็ดพัน นะครับผม ก็ถ้าไม่เป็นไรก็มานั่งขายได้นะฮะ นี่พวกเห็นไหมหัวใจเงือกเนี่ยอันละหมื่นนะครับผม สปอร์ละ สามพัน สเต็มห้า ห้าพันนะครับผม หนวดนู่นนี่นั่นอะไรก็ว่าไปนะครับผม นี่ เห็นไหมครับว่าหนทางหาเงินมีเยอะแยะนะครับผม อ่า นี่ขายซะเลยนะครับผม ปึ๊บเข้าไปนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับว่า แอสการ์ดเนี่ยอาจจะคนไม่เยอะนะครับผม แต่ของนี่ค่อนข้างจะหาง่ายนะครับ ถ้าใครแบบเข้ามาเก็บเลเวล สายเวล สายตีมอน สายวอลอะไรก็ว่าไปนะครับ ก็มันมีทางเลือกให้เล่นค่อนข้างจะเยอะนะครับผม ทั้งของแล้วก็อาชีพนะครับผม มันก็เลยเกิดความหลากหลายค่อนข้างจะสูงมากนะฮะ อาจจะเจอสายแปลกๆค่อนข้างจะเยอะทีเดียวนะครับผม คลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรนะครับ ผมก็มาให้ดูว่าเก็บเวลเก้าสิบเก้ามันง่ายมากนะฮะ แล้วก็พามาเดินดูของนะครับ สายมโนครับผม อยากได้นู่นอยากได้นี่แต่ตังค์ไม่มีนะฮะ อ่า นี่ครับ ขวานฮิวนะครับผม เจ็ด เอ็ม นะครับ ผมได้มา สอง เอ็ม เท่านั้นเองครับ ยังอยู่ในคลังอยู่เลยนะครับ แพงไม่ค่อยแพงครับ ก็เล่นได้นะ แต่มันเป็นเซิร์ฟเติมตังค์นะครับ แต่ก็อย่างที่บอกครับ เป็นเซิร์ฟเติมตังค์ปุ๊บคนน้อยทันทีนะครับ เพราะคนไม่ค่อยเข้าเล่นนะฮะ นี่ครับ บวกเก้า กระบองขี้สองรูนะครับ เอาไปใส่เล่นได้นะครับผม จะเป็นเซตโนวิดพร้อม พร้อมส่ง อ่า นี่ครับ มันก็เลยมีของเล่นค่อนข้างเยอะนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวจะเพลินไปหน่อยครับ ก็คลิปนี้เอาไว้เท่านี้แล้วกันนะครับผม ใคร เอ่อ มีอะไรแนะนำนะครับ สำหรับ <laughs> Asgard ก็แนะนำผมเข้ามาได้เลยนะครับ เพราะผมเล่นไม่ค่อยเป็นหรอกเซิร์ฟเนี้ย ก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างก็ได้นะครับผม อ่า อย่าลืมกด Subscribe YouTube Kamonway ด้วยนะครับ เวลาผมมีคลิปใหม่ๆเนี่ย จะได้เข้าฟีด YouTube นะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับนะครับ